ตัดภาพกลับมาที่วินเซนต์ครับผม ตอนนี้มีเดียกับทางจามานะกำลังต่อสู้ร่วมกันกับทางราเมีย ซึ่งตอนนี้ครับผมราเมียนั้นได้พูดกับทางวินเซนต์ไปว่าพี่ชายคุณนั่นนะยังคงสง่างามเหมือนเดิมเลยนะ แต่ดูเหมือนกับว่าจะผอมลงนิดหน่อย แต่วินเซนต์นะครับผมก็ได้ตอบกับราเมียไปด้วยความเงียบ ดังนั้นราเมียจะได้ทำการเปลี่ยนเรื่องนะครับผมพยายามยั่วยุให้ทางวินเซนต์นั้นโกรธและได้บอกกับทางวินเซนต์ไปว่าพี่ชายคุณนั่นได้ทำลายเงื่อนไขประการหนึ่งที่สำคัญในการรับเลือกเป็นองค์จักรพรรดิและในเมื่อคุณละเมิดกฎเช่นนี้นั่นนะคุณนั้นจะมีคุณสมบัติที่จะทำการลงโทษตัวฉันและรวมไปถึงพาราดิโออีกอย่างนั้นเหรอและหลังจากที่ได้รู้เรื่องนี้แล้วจะไม่มีใครจำคุณในฐานะองค์จักรพรรดิได้ ซึ่งคำพูดนี้ครับผมก็ทำให้ดวงตาของวินเซนต์นั้นสั่นลงเล็กน้อย แต่ในขณะที่นางราเมียพูดเรื่องนี้ออกไปนี่เองครับผมมีเดียแล้วก็ทางจามาลนะก็ได้พุ่งเข้ามาทำการต่อสู้กับทางราเมีย มีเดียนะครับผมได้บอกกับทางราเมียไปว่าอาเบลนั่นนะคือคนที่เหมาะสมในการเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่แล้ว และทางจามาลนะผมยังได้พูดกับทางราเมียไปอีกว่าวินเซนต์นั่นนะคือคนที่เหมาะสมในการเป็นองค์จักรพรรดิและองค์จักรพรรดินั่นนะไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อฟังคำสั่งของคนตายอย่างเธอหรอก ซึ่งทางราเมียนะผมก็กำลังปะทะกับทางมีเดียมและจามาลและทันใดนั้นเองครับผมทางวินเซนต์ก็ได้สัมผัสเลยว่าได้มีดาบหยางนั้นโผล่มามากกว่าหนึ่งเล่ม ก็ได้หมายความว่าได้มีราเมียนั้นมากกว่าหนึ่งคน แต่เนื่องจากว่ามีราเมียเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้ปรากฏต่อหน้าเขา ก็แปลว่าราเมียนั้นมีจำกัด ไม่ได้ว่าราเมียคนอื่นๆนะตอนนี้นะกำลังต่อสู้กับคนอื่นๆอยู่ และเขานั้นก็คิดว่าหรือไม่ว่าบางทีตอนนี้ราเมียก็กำลังต่อสู้กับทางกรอสแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ระดับที่ห้าอยู่อย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าต่อสู้กันไปต่อละก็ มันเท่ากับว่าเป็นเรื่องที่โง่มาก ดังนั้นเขาจึงจำเป็นที่ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง วินเซนต์นะผมได้ตระหนักได้เลยว่าเหตุผลที่ราเมียมาที่นี่นั่นก็คือเขา เพราะฉะนั้นแล้วก็เขานั้นก็จะทำการตอบสนองนั้น วินเซนต์นะครับผมได้พูดกับทางราเมียไปว่าอันที่จริงนั่นนะเขานั้นไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าเธอนั้นนะเป็นคนที่ไม่คุ้มค่าที่จะเอ่ยถึง หลังจากที่วินเซนต์พูดคำพูดนี้ออกไปนะครับผมสีหน้าของราเมียนั้นก็ได้เปลี่ยนไปในทันที สีหน้าของเธอนั้นได้ตั้งข้อสงสัยว่าคำพูดของวินเซนต์นี่นะเป็นเรื่องหลอกลวงหรือว่าเป็นเรื่องจริงกันแน่ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้เธอเป็นอย่างมากดวงตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความโกรธกัดฟันทางการตะโกนออกมาด้วยความโกรธเคืองพุ่งเข้าไปชักดาบอย่างนั้นเตรียมพุ่งเข้าไปหาทางวินเซนต์ซึ่งมีเดียแล้วก็ทางจามาแล้วผมก็ได้เข้ามาขัดขวางเอาไว้ แต่ว่าก็ได้ถูกเปลวไฟของทางดาบอย่างนะครับผมทำการทำลายดาบของทั้งมีเดียมแล้วก็ทางจามาไปเลย ในทันใดนั้นเองครับผมทันทีที่เปลวไฟของดาบอย่างนั้นก็จะกลืนกินทางวินเซนต์นั้นร่างของราเมียก็ได้ปลิวไปราวกับสายลม ก็วินเซนต์ก็ไม่รู้ว่าผมว่าเกิดอะไรขึ้น ตัดภาพมาที่นายกรัฐมนตรีเบอร์สเตรทนะครับผมตอนนี้นายกรัฐมนตรีเบอร์สเตรทนั้นกำลังต่อสู้กับทางกองทหารตัดกิ่ง โดยทางนายกรัฐมนตรีนะครับผมเขานั้นได้คิดมาประมาณว่าเป็นเวลากว่าเก้าปีแล้วสินะตั้งแต่การเลือกตั้งองค์จักรพรรดิเขานั้นยังจำเรื่องราวในวันวานได้อย่างชัดเจนถึงรูปลักษณ์ของทางเจ้านายเก่าของเขาอย่างทางราเมีย ซึ่งเขานั้นได้เห็นเธอครั้งแรกหลังจากกลับมาอีกครั้งณพระราชวังคริสตัลพาเลซแต่สิ่งที่เขาเห็นณตอนนั้นก็คือความจืดจาง ผิวหนังที่แตกร้าวและรวมไปถึงดวงตาที่เปล่งประกายแต่ไร้ความหวังราเมียนั้นเป็นคนตายที่ได้ถูกลืมไปแล้วและนอกจากนั้นทางเบอร์สเตรทนั้นจะได้ถึงคำพูดของทางราเมียที่ได้พูดกับเขาในช่วงระหว่างพิธีการเลือกตั้งองค์จักรพรรดิว่าเวลาของเขานั้นได้หมดลงแล้ว ซึ่งนั่นก็ถูกต้องแล้ว ช่องว่างระหว่างคนเป็นและคนตายแล้วนะมันควรแยกกันอย่างชัดเจนถ้าได้นั้นเองครับผมทางนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้ตะโกนอะไรบางอย่างออกมา ใส่กองทัพกองทหารตัดกิ่ง ซึ่งมันนั้นเป็นคำสั่งอะไรบางอย่างนะครับผมซึ่งคำสั่งนี้นั้นก็จะทำให้การกระทำของกองทหารตัดกิ่งนั้นได้หยุดลงเพราะว่าแต่เดิมทีแล้วกองทหารตัดกิ่งนั้นน่ะก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยนายกรัฐมนตรีเบอร์สเตรทนั่นเองในสมัยที่เขานั้นยังทำการรับใช้ราเมีย และแน่นอนว่าคำสั่งนี้ก็ยังคงใช้งานได้ ร่างกายของกองทหารตัดกิ่งนะครับผมได้หยุดลง และนายกรัฐมนตรีนะครับผมก็ยังได้คิดอีกว่า คำสั่งนี้นั้นเขาได้คิดค้นขึ้นมาในสมัยพิธีการคัดเลือกองค์จักรพรรดิซึ่งมันนั้นก็จะใช้ได้เหมือนกับวันวานเลยได้ในเสียก็ตามครับผมมันนั้นก็สามารถใช้ได้งานได้แค่เพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้นและมันก็สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวด้วยและทันใดนั้นเองครับผมทางนายกรัฐมนตรีเบอร์สเตตนั้นก็ได้ยินเสียงของทางราเมียนั้นดังมาจากทางประตูนายกรัฐมนตรีเบอร์สเตตนะครับผมก็ได้พูดกับทางราเมียไปว่าเขารู้แล้วว่าคุณนั้นน่ะอยู่ที่นี่นายกรัฐมนตรีเบอร์สเตตนะครับผมได้พูดกับทางราเมียไปอีกว่าราเมียเธอนั้นยังเหมือนกับวันวานเมื่อเก้าปีที่แล้วเลยเธอนั้นไม่เปลี่ยนไปเลยแม้สักนิดเดียวถ้าราเมียพวกเรานั้นควรก้าวไปข้างหน้าหยุดเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันวานเสียซึ่งถ้าเทียบกันแล้วครับผมนายกรัฐมนตรีเบอร์สเตตนี้ถือว่ามีพลังการต่อสู้อ่อนที่สุดในบรรดาคนที่อยู่ในรถไฟมังกรเลยก็ว่าได้เขานะครับผมได้ทำการกล่าวสรรเสริญราเมียอย่างสุดกำลังและในช่วงเวลานี้ครับผมราเมียนั้นก็ทำการชักดาบของเธอนั้นออกมาและประจวบเหมาะกับทางนายกรัฐมนตรีเบอร์สเตตนะครับผมก็ได้กำกำปั้นของเขาเช่นเดียวกันซึ่งในกำปั้นของเขานี่เองครับผมเขานั้นได้สวมแหวนนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าเขานั่นก็คือนายกรัฐมนตรีแห่งจักรวรรดิโดยอาวุธแหวนของทางเบอร์สเตตนี่เองครับผมมันน่าสามารถปล่อยเวทมนต์ไฟทำลายล้างสูงออกมาได้ซึ่งในจังหวะที่ราเมียกำลังจะเหวี่ยงดาบนี่เองครับผมนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้คิดมาประมาณว่าตลอดเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาของเขานี้นั้นช่วงวินาทีนี้นะถือว่าเป็นช่วงวินาทีที่ยาวนานที่สุดในชีวิตแล้วก่อนที่เขานะครับจะพูดมาประมาณว่าเขาขอโค้งคำนับอีกครั้งหนึ่งพนะท่านราเมียเบอร์สเตตนะครับผมได้ทำการเหวี่ยงหมัดชกลงไปที่พื้นแล้วก็ได้เกิดเปลวไฟนะครับผมระเบิดขึ้นมาใต้ฝ่าเท้าของเขาทำให้การเหวี่ยงดาบของทางราเมียนะผมได้หยุดชะงักลงตอนนี้ดวงตาของราเมียนั้นเต็มไปด้วยใบหน้าของทางเบอร์สเตตโดยใบหน้าของเบอร์สเตตณตอนนี้ครับผมมันนั้นเต็มไปด้วยความเหี่ยวย่นนับตั้งแต่ที่เธอได้เจอครั้งล่าสุดเบอร์สเตตนั้นได้การรับใช้ครอบครัวเธอมาเป็นเวลานานและตอนนี้เขานั้นก็ได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วและสีหน้าของทางเบอร์สเตตที่กำลังจ้องมองราเมียณตอนนี้นั้นเขานั้นก็กำลังร้องไห้ราเมียเมื่อเห็นดังนั้นเองครับผมจึงได้ทำการยกดาบหยางขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่นายกรัฐมนตรีเบอร์สเตตนะครับผมก็บอกไว้ว่าการต่อสู้ระหว่างพวกเขานั้นกำลังจะจบลงแล้วนายกรัฐมนตรีครับผมได้พุ่งเข้าไปจับไปที่กระโปรงทางราเมียกอดเอาไว้แน่นก่อนที่ทำการนะผมจับราเมียนั้นพุ่งทะลุกำแพงรถมังกรไปพร้อมกับเขาเลยซึ่งในขณะที่ทางนายกรัฐมนตรีเบอร์สเตตเองผมได้จับราเมียคนหนึ่งนั้นพุ่งทะลุกำแพงรถมังกรไปนี่เองราเมียทุกคนนั้นครับผมดูเหมือนกับว่าจะมีจิตเชื่อมต่อกันด้วยพรเธอนั้นก็ได้กระเด็นถอยหลังไปในในช่วงจังหวะนั้นเองครับผมก็ปรากฏว่าในทิศทางนะครับผมที่ทางราเมียกระเด็นไปนั่นเองประตูด้านหลังรถของทางราเมียนะครับผมก็ปรากฏว่ามันได้พังทลายลงซึ่งสิ่งที่โผล่มาจากทางประตูนะผมนั่นก็คือกองทหารตัดกิ่งที่ได้ตอนนี้ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นไปแล้วและก็ได้มีร่างเล็กสามร่างนะครับผมได้โผล่ออกมาซึ่งร่างเล็กสามร่างนี้ก็คือทางสปีเกอร์ซูบารุแล้วก็ทางเบียทิสนั่นเองโดยทางเบียทิสนั้นกำลังจับไปที่มือของทางซูบารุและซูบารุนั้นก็กำลังจับไปที่มือของทางสปีเกอร์ซูบารุครับผมได้ทำการตะโกนออกไปว่าราเมียก็อดวินก่อนที่สปีเกอร์นะผมจะทำการยื่นมือออกไปเมื่อวินเซนต์เห็นดังนั้นเองครับผมจะได้ทำการเตะร่างของทางราเมียนะครับผมพุ่งเข้าไปหาทางพวกของซูบารุเลยโดยตอนนี้ครับผมซูบารุนั้นหมายจะทำการใช้พลังของบิชอปตากะในการลบชื่อของทางราเมียนั้นออกไป
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ